อ่ะวันนี้น้องฟ้ามา
อ่าน
นิทานเรื่องขบวนรถไฟหนอนผีเสื้ออ่ะเริ่มเปิดเลย
ปลาหนีเสื้อ แม่อ่าน
น้องฟ้าเปิดสิ
อันนี้ต้อง
ปกแรกมาก็จะเป็นแผนที่การเดินทางของรถไฟหนอนผีเสื้อว่าจะต้องไปสถานีไหนบ้างอ่ะเริ่มกันเลย เปิดสิเปิด เปิดอีก
นี่คือใคร สถานีรถไฟ
อ่ะต่ออ่ะที่นี่คือสถานีเนินแมลงที่นี่คือสถานีเนินแมลงสถานีชุมชนท้องทุ่งแก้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 งอีกสักครู่ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อจะออกจากชานชาลา
นี่ นี่ผีเสื้อนี่
ผู้โดยสารโปรดเข้าสู่ขบวนโดยด่วนครับไหนมีใครเข้ามั่งดูสิ
ผีเสื้อ
อ่ะผีเสื้อใส่ชุดอะไรนะ
นั่นเหรียญ
ใส่ชุดนักเรียนจับดีๆสิจับดีๆ
นี่ที่นั่น นี่ที่นั่น
อ่ะที่นั่ง
นี่ตัวอะไร
ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน
นี่มดตัวไปเที่ยวเลยไส้เดือด
นี่โรงพยาบาลด้วง งวง หูคอจมูกไงที่ฟ้าไปก็จะเป็นโรงพยาบาลหูคอจมูกเหมือนกัน
หนูเจ็
เจ็บหูเหรอ
บหูเจ็บหู
อ่ะต่อไปเข้าแล้วทุกคนเข้าสู่ขบวนรถไฟแล้วอ่ะ
แต่ก็แต่
ต่อไป กระฉึกกระฉากกระดึบกระดึบกระฉึกกระฉากกระดึบอยู่เฉยๆไม่ต้องขยับ
ที่กระเตื้อกระเจ็บกระจากกระเด้อกระเด้ มี
ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อออกวิ่งแล้วถ้าฉันแล่นผ่านฮะถ้าฉันแล่นผ่านแล้วก็คุณตั๊กแตนโลกัตตาเองก็เดินข้ามไม่ได้ ตั๊กแตนตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
ตั๊กแตนกับหนอนใครตัวใหญ่กว่ากัน
กระเตน
ม่านฟ้า ตั๊กแตนโอ้ เห็นไหมพอรถไฟจะผ่านก็ต้องมีที่กั้นใช่ไหมที่กั้นเนี่ย เห็นไหมทุกคนที่จะข้ามก็ต้องหยุดก่อนอันนี้คือขบวนมดนักเรียนใช่ไหม มดนักเรียนอะอะไรอะ
ไม่ใช่ มันคือ
มดนักเรียนหรือเปล่า
มันน่าจะคือหิ่งห้อยเหรอ
หิ่งห้อยอะไรหิ่งห้อยมันต้องเป็นสีเขียวสิ อ่ะหน้าต่อไปหน้าต่อไปเปิด next
สถานี
อ่ะ จับดีๆสิคะ ใกล้ถึงสถานีถัดไปแล้วสถานีชุมชนท้องทุ่งที่นี่คือสถานีชุมชนท้องทุ่งผู้โดยสารท่านใดอาศัยที่อพาร์ตเมนต์อิฐบล็อกโปรดลงที่สถานีนี้ครับไหนดูสิ
นี่ บ้าบ้าบ้า นี่
ชุมชนท้องทุ่งเอ้ยไม่ใช่อะไรนะชุมชนท้องทุ่ง
ดูทอมทุ่ง
อพาร์ตเมนต์อิฐบล็อกมีใครอยู่บ้างนะ
มีหนู
แล้วมีใครอีก
นี่แมงมุมมีหมูตัวเป็นเถียวเลย
แมงมุม อ๋อมดเดินเป็นแถวเลยอะแล้วตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก
นี่ตะกแตน
ตั๊กแตนใบไม้ใช่ไหม เนี่ยจะรูปคล้ายๆใบไม้หรือเปล่า
ใช่เลย มันจะเป็น
แล้วอะไรอีก
ขา
แล้วเจออะไรอีก
นี่บ้านนี่หอ
หอยอะไร
ยช้า
หอยอะไร <laughs> หอยอะไรนะหอยทาก ใช่ปะ
หอยทากมันจะช้า
หอยทาก เออ
เหมือนเต่า เลย ช้าเหมือนเต่าเลยหอยทาก
อ่ะแล้วใครปั่นจักรยานอยู่
พึ่ง
ผึ้ง
พออือพึ่ง
ผึ้งต่อยเจ็บไหม
เจ็บแล้วก็คันด้วย
คันด้วยบวมด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปสถานีต่อไป
คัน ขนาดนี้ผ่านไปดูเขือเทศ
สถานีถัดไปสถานีหน้าสวนเกษตร สถานีหน้าสวนเกษตรถ้าเก็บมะเขือเทศได้เยอะแบ่งผมบ้างนะคะ
ไอ้นี่กินมัน
ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อบอกคุณลุงด้วงไหนคุณลุงด้วงอยู่ไหนคุณลุงด้วงนั่นเป็นเกษตรกรหรือเปล่า
นี่คุณ
นี่คุณลุงด้วงเนี่ยนี่อยู่ดีอยู่นี่อยู่นี่ แล้วนี่เขาปลูกอะไรนี่คือลูกอะไร
ลูกมะเขือเทศ
ลูกมะเขือเทศแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยสุกหรือยัง
เขาต้นล่าตกไม้ให้มันโต
มีอะไร ใช้ด้วยหนอน
หนอนนี่นมชิมมะเขือเทศ
อ่ะ มีหนอนแสดงว่าเขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยฟ้า เนี่ยมีหนอนอยู่ เนี่ยดีนะ มันไม่มียาฆ่าแมลง ฟ้าชอบกินมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่
ชอบกินมาก
เพราะว่ามันอร่อยเปรี้ยวหวานอร่อย
อ๋ออ่ะต่อไปนะอ่ะหน้าต่อไปอะไร โอ้โหอ่ะดูสิเราจะลอดอุโมงค์กันแล้วพี่สาวน้องสาวด้วงตื่นเต้นกันใหญ่ ลอดอุโมงค์ไปแล้วจะเจอกับอะไรนะไหนพี่น้องด้วงอยู่ไหนในหน้านี้
หนอนเป็นพันเนี่ย
ดูสิ ด้วงสองตัวอ่ะใช่ตรงนั้นแหละอยู่ขบวนที่1 2 3 4โบกี้ที่4เห็นไหม ต่อไป ต่อไปนะต่อไปลูก โอ้โห สถานีชาวเมืองใต้ดินที่นี่คือสถานีชาวเมืองใต้ดินผู้โดยสารท่านใดจะ เที่ยวชมย่านร้านค้าใต้ดินคุณตูนโปรดลงที่สถานีนี้ครับ
หนูเมื่อยแขนขั้นนี้อ่ะ
โอ้โหหนูก็ต้องทนนะลูก
หนูทนได้เป็นไร
แม่ก็เมื่อยเหมือนกัน ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ตัวอะไรตะขาบเหรอน้องไม่ชี้นะ ตะขาบนี้ถ้าเราเจอเนี่ยอย่าไปจับนะลูกมันมีพิษ ถ้ามันกัดนะมันบวมเลยนะ
นี่ขนมผีเสื้ออยู่นี่
ไปโรงพยาบาลเลย
นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่
อ่ะต่อไป
นี่ผีเสื้อนักเรียน
อ่ะผีเสื้อนักเรียนอ่ะต่อไป
เขาเป็น ผู้หญิงว้าวสวยอ่ะนี่อุ้ยมีไก่ดินด้วย
โอ้โห
ดินนอน
ไหน และนี่คือย่านร้านค้าใต้ดินคุณตูนมีเสียงคุยจอแจ๊ดจอแจเสมอคึกคืนน่าดูเลย
บ้า
อะไรนะ ใคร
คุณตู่เขาไม่ชอบไฟ
นุ่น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 แม่แม่
คุณ
อะไรล่ะ
หนึ่ง
ใครอะ
คุณดุนเขาไม่ชอบไฟ
ใคร ใครตัดผม เออ
แม่ซ้าย
ตัดผมหนูตัดผมหนู แล้วใครเป็นคนตัด
แม่ซ้าย
อะไรลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซ้ายไม่มันไม่ไฟแล้วทำไมเขาใส่แว่น
วุ่นวายสุด เอาเขาสายตาไม่ดีเขาต้องใส่แว่น ไหนใส่ตาแว่นน่ะ ไม่ได้ใส่แว่นเลยเขาแค่ผมยาวอันนี้ร้านแว่น
แล้วทำไมมันมีไฟมันใส่เนี่ย
อะไรของฟ้า งง แม่งง
ทำไม มันมีไฟแต่เขาไม่ใส่แว่นนะ
โอ้ยหน้านี้รายละเอียดเยอะนะคะ อ่ะแม่ขอข้ามไปก่อนได้ไหม แม่อัดวีโออยู่
โอเคจ้ะ
โอ้ไม่งั้นไม่จบคืนนี้ หน้านี้ติดหน้านี้ตลอดเลย อ่ะต่อไป ต่อไปเปิดนิ่งๆ เปิดนิ่งๆหน่อย
อย่าเรียก
เมื่อกลับเหี่ยวมาอีกทีลูก เมื่อกลับขึ้นมาบนพื้นดิน ทางรถไฟก็พาดขึ้นไปบนต้นไม้สูง จากนี้ขบวนรถจะโยกเยกมาก โปรดจับสัมภาระของท่านไว้ให้มั่นนะครับ กระฉึกกระฉักลองพร้อมกัน กระฉึกกระฉักกระดึบกระดึบกระฉึกกระฉัก
กระชักกระชึกกระตุกกระจึกกระชักกระตึบกระตึบ
กระดึบกระดึบ นี่มีตัวอะไรเนี่ย
มี
นี่คือแท็กซี่ด้วง กวางกวาง ด้วงกวาง ด้วงกวางกำลังไปส่งใคร คุณอะไร คุณหอยทากว่าเขาเดินเองนะ
หอยทาก
ก็น่าจะใช้เวลาหลายวันนะ มากมาก เขาก็เลยต้องใช้ บริการแท็กซี่ อ่ะ ต่อไป
เขาว่าช้า แล้วเขาว่ามันถึงตื่นเช้าเลย
ใช่ อ่ะ ต่อไป หลังไต่ลำต้นขึ้นมาบนสุดขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อก็แล่นอย่างมีความสุขเบิกบานใจ เลาะเลี้ยวไปตามกิ่งไม้แทรกตัวผ่านใบไม้ใบแล้วใบเล่า เอาล่ะ ใกล้ถึงสถานีปลายทางแล้ว แต่ในตอนนั้นเอง อ่ะเร็ว เปิดมา พัง จู่ๆเจ้าแมงมุมยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้น ฮ่าฮ่า แผนดักซุ่มโจมตีสำเร็จ ฉันจะเขมือบหนอนผีเสื้อและผู้โดยสารพร้อมกันไปเลย เตรียมใจซะ ทำไงพวกเราร้องไง ว้าว ช่วยพวกเราด้วย น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม แมงมุมอะไร
เป็นมุมยักษ์
แมงมุมยักษ์ เออ อ่ะ หน้าต่อไป หน้าต่อไป อ่ะ ในตอนนั้นเองขบวนการมุม <laughs> ขบวนการด้วงหนอน เอ้ยไม่ใช่ ด้วงหนวดยาวเรนเจอร์ก็บินมาดักซุ่มโจมตีแบบนี้นะขี้ขลาดชัดๆ พึ่งตัดยังไงลูก ตัดยังไง ตัด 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 ใยแมงมุมถูกตัดขาด เจ้าแมงมุมยักษ์หงายหลังร่วงหล่นจากต้นไม้ อ้า โดนเล่นงานซะแล้ว ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อโล่งอก อะไรฟ้า
ง่วงนอน
โอ้โห แล้วออกวิ่งไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะรีวิวจบไหมล่ะวันนี้ เอาเร็วจะจบแล้ว และแล้วก็มาถึงปลายทาง สถานีรถสถานีต้นอะไร ต้นแอปเปิล
ผ่าน นี่ค่ะ
เฮ้อเหนื่อยเลยแฮะ ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อหยุดพักเหนื่อยแทะแอปเปิลกินสักหน่อยกระฉึกกระฉักงำงำกรุบกรุบ
ทำ แล้วทำไมมดมันอยู่นี่
มดมันก็เจาะไง
มดมัน
แอปเปิลหวานนะมดชอบ
พูดว่าอะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน แม่ไม่ใช่มดน้องฟ้าว่ามดร้องว่าไงไอ้พูดว่าไง
จะกินแอปเปิ้ลของฉันนะ
เออเหรอนี่ร้านแอปเปิล อ่ะต่อไปหน้าต่อไป วันนี้ขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์อีกหนึ่งวันได้เวลากลับบ้านแล้วอบอบเหนื่อยแย่เลยขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อ bye bye ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะกระฉึกกระฉักกระดึบกระดึบร้องไง กระฉักกระดึบกระดึบ น้องเมฆไม่อยู่น้องเมฆไม่อยู่ ต่อไปกลับมาแล้วจ้าขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อเล่าเรื่องราววันนี้ให้กับตัวกะปิ ไม่ฟ้ารู้จักตัวกะปินี่
รู้จักเป็นตัว
ไหนชี้ที่ตัวกะปิคือตัวไหน
นี้ตัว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 นี้
ตัวกะปิทำความสะอาดหนอนผีเสื้อเหรอ
ตัวนี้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 
อ่ะต่อไป
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ต่อไป
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่จระเข้หรือว่า
อันนี้คือตัวผู้ฟังคะอันนี้คือตัวอะไร
แต่
<laughs> มันคือตัวจระเข้น้องฟ้าว่าตัวจระเข้แม่ว่าไม่ใช่นะมันคือตัวเล็กมันคือตัวจิ้งจก
เขา น่าจะใช่
แม่ว่ามันจิ้งจก
มันน่าจะใช่นะ อ๋อแต่แค่มันเดินได้หรือเปล่า
อ่ะเปิดหน้าต่อไปเปิดหน้าต่อไป
ขอพี่
อ่ะ อันนี้อะไร
ขอ
เปิดดีๆลูกเปิดดีๆบรรดาตัวกะปิพากันขดตัวกลมราตรีสวัสดิ์นะขบวนรถไฟหนอนผีเสื้อราตรีสวัสดิ์นะตัวกะปิทั้งหลายกระฉึกกระฉัก
นี่คือจระเข้
งืมงืม
นี่คือจระเข้
จระเข้อะไรมันจะตัวเล็กกว่าหนอนนะอะ เอาความเป็นจริงละฟ้า
เอาว่ามันเป็นรูนอ่ะ
เป็นลูกจระเข้เหรอ หนอนมันตัวนิดเดียวเองนะ จินตนาการล้ำไปอีกแม้ว่าไม่ใช่จระเข้เราจระเข้มันต้องปากยาวกว่านี้
มันไม่รู้นะมันไม่รู้ว่าสั้น
อ้าวตัวนี้คืออะไรอะตั๊กแตน ใบไม้เหรอ ไปดูน้องนี่เป็นไร
เป็นแค่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย